สวัสดีครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ อาจารย์เกรียงศักดิ์ครับทนายเกรียงศักดิ์ขอขอด้านนี้เลยด้านนี้ด้านนี้ หาแม่สิตางด้วย
เด็กคนหนึ่งนะครับ ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติ ได้ช่วยเหลือ ประเทศชาตินะครับช่วยเหลือประเทศชาติ แข่งรถมอเตอร์ไซค์ ให้กับทีมชาติทั้งครอบครัวทั้งตระกูลตั้งแต่ยันคุณพ่อพี่ชายน้องชายแล้วก็ตัวเอง ทำประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติมากมายแต่สุดท้ายแล้วเด็กคนหนึ่ง ที่ทำงานรับใช้ทีมชาติ แล้วก็ เชื่อ เชื่อในนักการเมืองที่ส่งคนมา แสวงหาประโยชน์ เหลือบดินลิ้นไหล ในสมาคมต่างๆนี่ก็หนึ่งหนึ่งในสมาคมหนึ่งนะครับที่มีปัญหา โดยที่ สำรอง เงินไปก่อนโดยผู้ใหญ่คนหนึ่ง หลอก ให้เด็กคนหนึ่งสำรองเงินไป แล้วก็พูดจาไปทั้งๆที่เด็กคนนี้ไม่มีความจำเป็นต้องสำรองเลยไม่ต้องช่วยเหลืออะไรเลยเพราะเด็กเขาช่วยเหลือเรื่องงานกิจกรรมของทีมชาติอยู่แล้วนะครับแต่สำรองไปหกล้านกว่าหกล้านห้า ได้คืนมาสามล้านส่วนอีกสามล้านห้าก็บอกจะให้งบต่างๆแล้วสุดท้ายผู้ใหญ่กลุ่มนี้ ได้ดำเนินการ มาไลฟ์สดทิ่มแทง ผมถามว่าสมาคมจะปกป้องคนเหล่านี้หรือหรือจะช่วยเหลือพวกเขาย่ำยีเด็กที่ทำประโยชน์ประเทศชาติ พวกกลุ่มพวกคุณหาแสวงหาประโยชน์กันอยู่หรือเปล่าผมเป็นคำถามนะครับแล้วผมอยากรู้ว่าคนไหนออกไปดำเนินการชื่อพวกคุณหรือคุณบางคนก็โดนฟ้องร้องโดนหมิ่นประมาทโดนพรบทวงหนี้ผมถามพวกคุณเนี่ย ทำให้เขาเป็นหนี้หรือเปล่า แล้วพวกคุณหาผลประโยชน์จากเขาหรือไม่ให้เขาสำรองไปเงินต่างๆก็ไม่คืนเขาแล้วก็หลอกบอกว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่คุณมีความอยากเหรอ แล้วคุณก็ไลฟ์สดบอกให้โดยเสน่หาให้ตรงนี้ผมถามว่าคุณมีอะไรคิดอยู่หรือเปล่าติตองหรือไม่ นะครับถ้าจะชนกับผมมายินดีนะครับผมทนายเกรียงศักดิ์นะยินดีนะครับแล้วมารังแกเด็กไม่ได้นะครับอย่ามาซ่ามาซ่ามาซ่ากับผมและโดยที่เด็กคนนี้ เขาเสียทรง เสียโอกาสเสียสมาธิในการแข่งขันเดี๋ยวปีหน้าเขาก็ต้องไปแข่งให้กับประเทศชาติแล้ว คุณอย่าทำอะไรให้เขาเสียสมาธิ อย่าทำอะไรให้เขาเสียโดยที่คืนเข้าไป เอาอะไรเข้ามากฎหมายเป็นผิดกฎหมายนะฮะเอารับสินบนมากกว่า สามพัน ขึ้นไปมีกฎหมาย คุณต้องคืนเข้าไปหมด แล้วก็เงินที่สำรองสมาคมหรือหน่วยงานของคุณกองทุนของคุณ คุณต้องทำรับผิดชอบ ส่วนนี้คุณต้องคืนเงินเข้าไปที่สำรองเด็กๆต่างๆ ที่ให้เงินไป
ไปไป
นะครับ
ค่ะ ตาลรัชฎานาคเจริญศรีนะคะ เป็นนักแข่งรถจักรยานยนต์ซุปเปอร์ไบค์พันซีซีค่ะ ก็เป็นนักแข่งทีมชาตินะคะ ค่ะก็ เอ่อ ทางผู้ใหญ่การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยค่ะ ได้ เอ่อเอาโปรเจกต์หนึ่งมาให้ตันทำชื่อโปรเจกต์ Little Van Be Wild Rider นะคะ แล้วก็ มีการ เหมือนให้สำรองเงินจ่ายอะค่ะ แล้วก็ให้ตาลมาเป็นผู้จัดโครงการให้มาดูแลโครงการนี้ค่ะ แล้วก็มีการให้ตาลสำรองเงินจ่ายไปจำนวนเงินหกล้านห้า
มันมันเป็นการยกระดับเราขึ้นมาหรือไงจากนักแข่งแล้วก็ขึ้นมาเป็น ผู้จัด
จริงๆตาลเป็นเป็นทั้งโค้ชแล้วก็เป็นอาจารย์ในการเปิด Academy แล้วก็มีการจัดการแข่งขันบ้างเล็กๆ คือตาลก็เป็นนักกีฬาคนหนึ่งอะค่ะที่แข่งแข่งรถมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นในในในความสามารถต่างๆ
ศักยภาพของเรา
ใช่ค่ะ ก็เลยมีการให้ เข้าพบที่ ที่ตึกการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ ให้โปรเจกต์ Little Man Be Wild Rider มาทำค่ะ
คนที่เขาเขาเรียกเราไปพบ แล้วก็บอกบอกว่ามีมีโปรเจกต์นี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็เป็นผู้ใหญ่นักการเมืองคนหนึ่งค่ะ
เป็นเด็กของนักการเมืองเขาส่งมา
ใช่ค่ะ
ให้มาให้มา ดูแล เกี่ยวกับ งานต่างๆในในกกท
ใช่ค่ะ
การ การกีฬาแห่งประเทศไทยเสร็จแล้ว เด็กนักการเมืองคนนี้ เขาก็ มีโปรเจกต์นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกเรียกคุณเข้าไปพบ
ค่ะ ก็ให้เสนอโปรเจกต์นี้มาให้ทำแล้วก็ให้สำรองเงินจ่ายไปทั้งหมดตอนแรกเนี่ยประมาณหกล้านห้าค่ะ แล้วก็นะตอนนี้ได้คืนมาแล้วสามล้านบาท ก็ยังขาดอีกสามล้านห้า
เงินสำรองเนี่ยเขาบอกไหมระบุไหมว่ามันเป็นเงินสำรองทำอะไรบ้าง
คือคือคือตั้งแต่แรกที่ ที่นักการเมืองคนนี้ได้ ให้ตาลมาทำโปรเจกต์เขาไม่ได้แจ้งอะไรเลยว่าตาลจะต้องสำรองเงินจ่ายอะไรไม่ไม่ได้พูดเลยค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเขาให้สำรองอะไรครับ เช่น
ก็ คือทำงานกับการกีฬาแห่งประเทศไทยอะค่ะภาครัฐนะคะ ก็จะได้เงินก้อนแรกมาก่อนเอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะหลังที่จบงานค่ะ
แล้วเราสำรองอะไรไปบ้างอะครับ
ก็มีเรื่องของ พาเด็กๆหลายร้อยคนนะคะ ไปดูการแข่งขันที่สนามช้างนะคะ แล้วก็ต้องให้เบี้ยเลี้ยงน้องๆอีก นะคะ แล้วก็มี คนที่เข้ารอบได้ทุนการศึกษา แล้วก็มี คนที่เข้ารอบได้เข้าร่วมนะคะ แข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในสนามระดับโลก ประมาณนี้ค่ะ แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ เอ่อมีการ คือขอ ของทรัพย์สินนะคะทรัพย์สินของตาล เช่น นาฬิกาแบบสุดหรูเลยอะค่ะ ที่นาฬิกาคล้ายๆนาฬิกาแบรนด์เนม
ขอจากมือเราหรือขอให้เราไปซื้อใหม่
ก็ ขอขอจากตาลเนี่ยแหละค่ะ
เหรอ
เขาบอกว่าเขาอ่ะอยากได้นาฬิกาเรือนนี้มากเลย พอมีอยู่สี่คนนะในทีมงานของเขา คืออยากได้แล้วเขาก็ถ้ากรณีนี้อยากได้แล้วแต่เขาจะบอกถ้าทางนี้ไม่ดำเนินการให้สมมติไม่ซื้อให้ไม่ได้ให้ก็จะโครงการ
การโปรเจกต์ทั้งหมดก็จะยกเลิก
โทรไหม ยกเลิกแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้พบไม่ให้เจอ ทำตัวให้รู้จักยากขึ้น
ใช่ค่ะ
ผมเลยอยากจะให้หน่วยงานพวกนี้ตรวจสอบคนเหล่านี้หน่อย
อ่า
อย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์
ครับ
นักศึกษามาขอพบผมให้พบง่ายเลยทุกอย่างอยากเจอเมื่อไหร่มาเจอเลยเป็นได้เลยแต่ไอ้พวกนี้หาเจอให้ตัวหาเจอยากเพื่ออะไรเพื่อให้ต้องการให้คนให้ของ ความอยากได้ อยากได้นั่นนะอยากได้นี่นาฬิกาเรือนแล้วตั้งเกือบแสนอยากได้นะมีสี่คน
การเป็นแชมป์
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ รุ่น
ซูเปอร์ไบค์พันซีซีค่ะ
พันซีซีเขาเรียกรุ่นอะไรนะ
เอ่อตอนแข่งในสังกัด บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
บี
ใช่
ปีไหนเป็นแชมป์
โอ้
แข่งมาตั้งแต่เด็กอ่ะแข่งมาตั้งแต่เด็ก
หลายหลายหลายปีมากค่ะ แล้วก็แข่งเอเชีย
นะ
และแข่งระดับโลกค่ะ
ไปถึงยุโรปไหม
เอาก็แข่งรายการระดับโลก World Superbike ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้านี่เขาจะไปไปไปแข่ง
อันนี้ก็รอติดตามค่ะ
ครับคือคือคือผมอ่ะ วันนี้เขาน้องเขาอ่ะกลุ้มใจมากเขาก็ทุกข์สุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ในห้องเลยมาเก็บตัวเขาเด็กคนนึงอ่ะทำชื่อเสียงให้ประเทศแล้วก็มาโดนระดับมาสายจากคนเหล่านี้ พวกคอเสื้อขาวพวกนี้มาหลอกแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็มาหาพี่ติตังปรึกษาพี่ติตังพี่ติตังก็เลยติดต่อผมมา
อันนี้ย้อนกลับไปถามนิดนึงเงินหกล้านเนี่ย เราเราสำรองจ่ายไป
หกล้านห้า
คือเราเป็นคนออกเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีการส่งมอบให้ให้ให้กับนักการเมืองหรือหรือเด็กนักการเมืองคนนั้นเลย
เหมือนให้สำรอง
ให้เราไป
ให้สำรองเงินจ่ายในการทำงานทุกอย่างค่ะใช่ค่ะ
ทำงานไปก่อนใช่ไหม แล้วก็ เมื่อเมื่อผ่านไประยะหนึ่งมันจะมีเมื่อกี้บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ได้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ตามที่ที่ตกลงไว้
ได้ค่ะ ก็ได้ทยอยจ่ายมาค่ะ
ก็ทยอยกลับคืนมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะเป็น
เอ่อ
ที่บอกว่าออกได้คืนมาสามล้าน
หกล้านกว่าบาทเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หกล้านกว่าบาท
ตอนแรกใช่ค่ะ
หกล้านกว่าบาทจากจากของ
เงิน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกล้านห้าอาตีสักหกล้านห้าใช่ไหมตอนเนี้ยได้ได้มาเท่าไหร่ได้คืนมาเท่าไหร่จากกกทเลยใช่ไหม
ค่ะ คือ คือตอนเงินจำนวนเต็มเนี่ยสิบล้านบาทค่ะ
สิบล้านบาท
แล้วก็ได้จากมาจริงๆก็คือแปดล้านนิดๆค่ะ
ได้คืนมาแปดล้านนิดๆยังค้างอยู่ยังค้างที่ยังไม่ได้อยู่ประมาณสองล้าน
เราได้เหรอหรือใครได้
สามล้านห้าค่ะนะตอนนี้ค่ะ
สามล้านห้าที่ยังไม่ได้
คือแล้วเงินเงินตรงนั้นมีทางสมาคมหรือทางใครหน่วยงานใครไปบ้าง
คือเงินจะมีการ เบิกจ่ายจากกองทุนนะคะมาสมาคมแล้วจากสมาคมมา organize หนึ่ง แล้วออกจาก organize หนึ่งก็มาถึงตาลค่ะ
organize มา sub ก่อนก่อนถึงเรา
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งนะ
เราเรากลายเป็น sub ของ organize นั่นอีกทีนึง
ใช่ซึ่งนะตอนแรกที่ทำงานอ่ะตาลทำงานอยู่คนเดียวกับ ผู้ใหญ่คนนี้นักการเมืองคนนี้ค่ะสองคนแต่ว่าตอนที่เบิกจ่ายมาก็มี มี หลายๆคนเข้ามารับแทนจนต้องเสียภาษีหลายขั้นตอนค่ะ
สร้างสร้างนอมินีขึ้นมาตรงๆสร้างขึ้นมาเพื่อมาแบ่งจ่าย ตรงนี้ผมอยากให้ตรวจสอบนะครับเดี๋ยว
โอนผ่านบัญชีใคร
ก็เขาสรุปแล้วเขาก็ให้บัญชีส่วนตัวตาลค่ะทั้งๆที่จริงๆเนี่ยตาลก็สามารถเอาบริษัทของตาลอะรับเงินตรงได้ค่ะ
เป็นคู่สัญญากับเขาได้
ใช่เพราะว่า
ปรากฏว่ามีมีการจ้างคนอื่นมา sub ให้มามาตัด
ใช่ค่ะเลยมันเลยทำให้เกิดการความเสียหายเยอะมากต้องบอกว่าเสียหายเยอะมากจริงๆเพราะว่า เงินต้องไปผ่านหลายขั้นตอนและกว่าจะเบิกจ่ายได้ก็ เหมือนต้องขอกระทาง organize อีกทีหนึ่งเวลาเบิกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ โดน ตันตันคือตันโดนรู้สึกว่าตันโดนกลั่นแกล้งเยอะมากอะค่ะ
เงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของกกทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
คือผมเลยอยากให้หน่วยงานภาครัฐตรวจสอบ
แล้ว
เหล่านี้คนเราขบวนการเหล่านี้หน่อยมันไปโผล่ในกระทรวงต่างๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมก็มีเรื่องการไปเมืองคานอะไรพวกนี้มันมีให้หน่วยงานบริษัทต่างๆอ่า
มีมีหลายกระทรวงเลยที่ทำวิธีนี้
ที่หาหากินนะครับเหลือบลิ้นลายนะครับเอาเรื่องนี้
ครับ และยอดเงินของเราเนี่ยที่เราสำรองจ่ายไปคือสิบล้าน
คือณตอนนี้ยังขาดอีกสามล้านห้าค่ะ
เออยัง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 อีกสามล้านห้าที่ยังไม่ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
ค่ะ คือผู้ใหญ่เขาให้ทำงานออกเงินไปก่อนตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เออ
จนกระทั่ง เราสำรองเงินจ่ายไปประมาณหกล้านห้า
ครับ
แล้ว เขาก็คืนมาแล้วสามล้านแล้วเขาบอกว่าอีกสามล้านห้าเนี่ยจะเอาเงินของ Little Van Be Wow Rider ปีสองมาให้ค่ะ
อ่า
ก็เลยมีการ ตั้งแต่ที่มีการขอทรัพย์สินต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ตาลก็ให้อย่างเช่น
ครับ
นาฬิกา
อ่า
Chanel
อยากได้แล้วก็ให้
Swarovski หรือหมวกกันน็อกรวมประมาณเกือบห้าแสนบาทรวมหมดอะค่ะจำนวนผู้ใหญ่สามท่าน
อ่า
แล้วเวลาที่ตาลแบบไม่ให้เขาก็จะแบบ กลั่นแกล้งค่ะ
มาให้พบยาก
ใช่
และคุย วางหูไม่คุยด้วยนะครับ เพื่อเพื่อต้องการเอาของ
ไงครับที่ติดตาม
เพราะเราอ่ะ
ให้ติดตามช่วยเล่าให้ฟัง
เราอ่ะเรื่องเพราะที่บ้านเราก็เป็นข้าราชการระดับสูงหลายคนทั้งพ่อทั้งพี่สาวเราก็รู้ระบบพวกเนี้ยมันยังไม่หมดไปจากประเทศไทยหรอ
ครับ ครับ
เพราะฉันเป็นคนไทยที่แปลว่าอิสระอะค่ะพวกระบบพวกเนี้ยระบบบีบเด็กในองค์กรหรือระบบบีบลูกน้องเพื่อ จะเลื่อนตำแหน่งเรื่องขั้นอะไรเนี่ยเราเข้าใจ แต่ในลักษณะองค์กรของการกีฬาไม่ควรมีค่ะ แล้วฉันเรื่องพวกนี้ฉันชินตาชินหูเพราะฉันเป็นคนไทยหกสิบสองปี แต่มันควรหมดไปได้แล้วนะคุณ คือ เรื่องบีบเอาไอ้นู่นไอ้นี่ลูกน้องมีทุกองค์กรในไทยแลนด์ค่ะเราไม่ต้องมามาปิดบังกันเออเจ้านายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบข้าราชการสีไหน ก็บ้านฉันก็ข้าราชการ
คือคืออย่างนี้
อ๋อระบบนี้แต่มาบีบนักกีฬาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันน่าเกลียด คือ คือระบบหาพวกเนี้ยมันเยอะ
คือผมผมมองว่าอย่างนี้ผมมองว่า
เออ มันยังไม่จบอีกเหรอ
เงินที่เด็กสำรองไปอ่ะ ต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
อันนี้มันหลอกกันทนาย
พวก พวกคุณพวกคุณอย่าเข้าข้างพวกเดียวกัน
ใช
มันจะเน่าทั้งฝูงผมบอกเลยให้พวกคุณต้องตั้งคณะทำงานจริงๆแล้วต้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วตั้งทีมงานเข้ามาแล้วมาดูว่าจริงๆมันไงแล้วถ้าเอาเขาสำรองไปจริงทำเพื่อองค์กรคุณต้องคืนเงินเข้าไปเด็กเขาเดือดร้อน
่
นะครับ
อันนี้เป็น
อาจารย์อาจารย์ดูแล้ว ลักษณะเนี้ยมันมันจะเข้าข้อกฎหมายอะไรบ้าง
ผมมองผมมองว่า พวกคอใช้ขาพวกนี้ฉลาด หลอกให้เด็กให้ความหวังเด็กแล้วก็หลอกให้เด็กทำงานไปก่อนออกไปก่อนเนี่ยซะเดี๋ยวจะให้งบประมาณนู่นงบประมาณนี่เด็กก็สำรองไปเฮ้ยค่านู่นออกไปก่อนให้นั่นไปสำรองเด็กเด็กไปเอ้ยให้ค่าเด็กไปก่อนนะล่วงหน้าไปก่อนเด็กก็สำรองไปติดกับดักไปแล้วแล้วมันก็ทำว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่เชิงขอ
อันนี้บังคับ
แล้วมาไลฟ์สดนู่นพูดนู่นพูดนี่ผมดูแล้วจิบปากจิบคอผมถามว่าแบบสตรอเบอรี่อย่ามาสตรอเบอรี่กับเด็กเลยครับเด็กเขาทำงานมีประโยชน์กว่าพวกคุณอีกถ้าพวกคุณไม่มีอะไรกินคุณกลับบ้านไปเดี๋ยวผมจะเลี้ยงดูให้ ให้เบี้ยคนชราให้นะครับคุณไม่สมควรจะมาเกาะกินเหลือบลิ้นไหลแล้วมาไลฟ์สดของพวกคุณนะผมผมดูหมดแล้วอ่ะ
จริง จริง
ผมบอกเลยอุจจาตาผมดูแล้วไม่สมควร นะครับคุณต้องดูคุณตัวคุณเองก่อนชะโงกดูตัวเองก่อนว่าคุณควรทำไหมกับเด็กคนหนึ่งมาช่วยเหลือให้พวกคุณมีกินมีใช้แสวงหาทั้งครอบครัวตระกูลคุณไปเช็คดูได้สมาคมบางสมาคมอ่ะผมบอกเลยหากินในสมาคมของตัวเองอยู่และนามคุณอยู่เลย นายกอุปนายกต่างๆผมถามว่าแล้วไปหากินอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหากินได้หรือเป็นไรได้แต่อย่าไปโกงเด็กอย่าเอาแรงงานเด็กไปแล้วสุดท้ายแล้วให้เด็กเขา
จริง
ไม่เป็นอันทำงานให้กับทีมชาติคุณมีประโยชน์อะไรกับทีมชาติบ้างประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้างเด็กคนนึงอ่ะคุณต้องคืนเด็กไปอย่าไปบีบเด็กถ้าเรื่องนี้ถ้าคุณยังมีไลฟ์สดหรือมีทำอะไรเด็กอีกนะเจอผม เช็คประวัติผมดูผมเอาจริง คุณรับเงินเกินกว่า สามพัน ขึ้นไปคุณมีความผิดแล้ว มีพยานหลักฐานหมดคุณจะฉลาดนู่นฉลาดนี่คุณเลิกเลยมาไลฟ์สดมานู่นมานี่มารังแกเด็กมาบีบเด็กมาท้าเด็กต่างๆอ่ะไม่สมควร
นี่เงินเงิน
นะครับ
เงินอ่าเหมือนกับเงินเงินค่าที่เราสำรองจ่ายไปก็ยังได้ไม่หมด
ครับต้องคืน
ตายแล้วมาหากินกะ
มีการไถนู่นไถนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมบอกให้เราต้องไป
ไม่มีวิธีหากินอื่นแล้วเหรอคุณ
ครับเดี๋ยวผมจะดูหลายๆแบบอีกว่าจะดำเนินการร้องอะไรคุณได้บ้าง
ใช
นอกจากที่จะพามาที่กองปราบแล้ว
่
ครับ
ก็จะไปหน่วยงานต่าง
ใช
ใช่ครับ
่
ๆอันไหนเกี่ยวข้องเราจะร้องไปให้หมดเลย
เพราะว่า ใช่เพราะคุณต้องคืนเงินเด็กไป
พฤติกรรมของพวกอันนี้มันก็เป็นเหมือนกับเหลือบเหลือบเข้ามาในวงการ
ใช่ ใช่
กีฬา
ใช่
แล้วถ้าคนไหนเด็กคนไหนโดนอย่างนี้เด็กเยาวชนทีมชาติหรือใครโดนแบบนี้มาหาผม
อ่าปรึกษา
มี
ฟรีครับเดี๋ยวจัดให้เต็มเลย
จากเกียงศักดิ์
มีอีก
ครับเดี๋ยวจัดให้เต็ม
โทรเบอร์อะไรครับบอกมาเลยโทรเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่ครับไม่เสียตังค์สักบาทครับผมไม่มีแอบครับไม่มาเอ้ยเรียกตังค์แล้วยังไม่มีคือช่วยก็คือช่วยแต่ต้องคืนเขา
เหมือนทนายอื่นนะเห็นบอกไปเจอทนายอื่นก็เรียกทีหลายแสนเหมือนกันนะ
Yes
เรียกสามแสนครับ
สาหัสเหมือนกันนะแสนสาหัสเลย
ทนายดังๆหลายคนเรียกทีสามแสนสามแสนสามแสนอ่ะ
เอ้าไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วทนายเกรียงศักดิ์เรียกค่าเสียค่าทำงานให้เขาเปล่าบริการฟรีนะ
อ่า ฟรีครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
พี่สีตาง
แล้ว
ช่วยช่วยเหลือมาเนี่ย
แต่ทำนิ้วหนึ่งหมายความว่าไง
ก็ คือพี่อ่ะ พี่อ่ะเป็นคนไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องใคร
ครับ
แต่นักกีฬาทีมชาติไทย
เออเขาเสียสละแล้ว
ฉันเป็นเด็กที่ดูกีฬามาตั้งแต่เด็ก
เออ
คือการเป็นนักกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมันสำคัญนะคุณ
ครับ
อย่ามาทำมาหาแดกบนหลังเด็กแห่งประเทศไทยอันนี้เขาอุทิศตัวเพื่อชาติชื่อเสียงไม่มีปัญญาทำมาหากินหรอกมาขายออนไลน์กับฉันนี่เออเดือนเป็นล้านเหมือนกัน
ครับ คือเรื่องนี้นะผมบอกเลยถ้าใครเกิดเหตุการณ์พวกนี้นะ
น่าเกลียดว่า
อ่ะ
ให้มาร้องได้เลยและอีกอย่างหนึ่งต้องดำเนินการนะอย่าเก็บ็ไว้
ก
แล้วพรุ่งนี้ผมบอกเลยสมาคมนะแล้วกองทุนเนี่ย คืนเงินเด็กไป ตั้งคณะทำงานขึ้นมา
yes
แล้วมาคุยกัน
ยังค้างอยู่เท่าไหร่นะ
สามล้านห้าค่ะ
สามล้านห้าแล้วมีเขากำหนดไหมว่าต้องจ่ายเรา
เขาเดือดร้อนอยู่นะครับ
เมื่อไหร่อะไรยังไง
คือ
สัญญามันมีมีสัญญาไหม
ก็ไม่มีสัญญาอะไรเลย
คือ
หลอกครับ
เขาบีบไปเรื่อยๆ
ใช
หลอกหลอก่ให้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีโปรเจกต์นั่นเดี๋ยวมีงบประมาณนู่นเดี๋ยว
ไอ้นี่มันบีบ
ขาย
มา
มันบีบบ้า
ฝันขายฝัน
ปีที่แล้วค่ะ
บอ
เออ
ก็โดนทั้งเงินสามล้านห้าแล้วก็ทรัพย์สินอีกเกือบห้าแสนก็ยังไม่ได้ไม่ได้
อย่า
ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี
ปีที่แล้วค่ะ
แล้วสมาคมเขาพยายามดูแล้ว
สามสองพันยี่สิบสี่
ถ้าสมาคมปกป้องเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะไปรื้อสมาคมให้ นะครับเดี๋ยวจัดการให้
โอ้ ยมันไม่ได้หรอกคุณ
คุณแม่ป่ะครับ
คนก็ดูออก
คุณแม่
ป้าป้า
อ๋อคุณป้ามาด้วย
ป่า
ป้า
เป็นลมไปสอง
มามาช่วยให้กำลังใจน้องนะ
ก็
กลัวเขาใช่ไหมคุณ
ก็ ก็อย่างนี้ก็ก็ต้องฝากนะฮะต้องขอบคุณที่สื่อมวลชนด้วยแต่เรื่องนี้ผมบอกเลยนะฮะว่า น้องเขาบอกผมว่าสื่อมวลชนเนี่ยบางคนถูกซื้อหมดแล้ว เพราะกลุ่มเขาซื้อได้หมด เขาบอกเงินน่ะซื้อได้หมดแต่ผมบอกเลยซื้อไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ
คือ
เพราะพี่ๆหลายคนก็มานะครับ
ไอ้ไอ้นั่นเขาสาย กีฬาแต่นี่มันสายอาชญากรรม
อ๋อโนโน
สายโจรนี่นี่นี่นักข่าวสาย
ฉันก็พวกอินฟลูเอนเซอร์ในไทยแล้วพร้อมจะช่วยนักกีฬาทีมชาติ
คือคือ คือตอน
จ้า
พวก
ค่ะก็ ที่ผ่านมาตาลก็จะโดนข่มขู่ในในรูปแบบต่างๆ เช่นเอานักการเมืองระดับสูง อย่างเช่น
อ้างพี่ป้อม
เฮ้ย
พูดเลยพูดเลยพูดได้พูดได้
อย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยชื่อท่าน
ค่ะ
ป้อมไหนก็ไม่รู้ไง
เอองานงานเข้าเยอะแยะหมด
ค่ะก็ก็ก็เหมือนนักการเมืองเทวดาคนหนึ่งอะค่ะที่ที่ที่ชอบบอกไม่รู้ไม่รู้เนี่ยเขาก็จะแบบ เอา ผู้ใหญ่คนเนี้ยค่ะ มาข่มขู่ค่ะ
บอกนายเขาต้องอ้างว่านาย
ใช่ค่ะ
นายนายนู่นนายนั่นนายอะไรต่างๆสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
หลอกเด็กขายฝันเด็กแล้วสุดท้ายแล้วพอคุณในฐานะที่คุณเป็นสมาคมฐานะที่คุณเป็นกองทุนหรือฐานะที่คุณมาคุณมาหากินกับเด็กแต่คุณต้องส่งเสริมเด็กนะครับไม่ใช่ว่ามาขู่บังคับเด็กหรือจะไม่ให้เด็กมีงานไม่ไม่มีเด็กเขาด้วยด้วยตัวเขาเอง ด้วยความสามารถเขาเองคุณไปทำความสามารถกับเขาได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับคุณอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีไปยัดเยียดให้เด็กและอย่าไปทำลายเด็กเด็กเขามีกำลังใจกลับมาแล้ว เขาอาจจะซึมเศร้าบ้างเขาไม่เคยเจอคนอย่างพวกคุณไง
น่าตกใจ
นะครับ แต่เขาโลกสวยแต่ผมบอกเลยโลกใบนี้ไม่สวยหรอก นะแต่คุณทำไม่ได้แล้วต่อไปนี้คุณอย่าข่มเหงเด็กผมขอเลยนะครับอย่านะครับอย่าทำนะฮะทำแล้วเจอผมนะครับดำเนินการเด็กไปฟ้องเด็กผมช่วยเด็กอยู่แล้วฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วผมจะฟ้องกลับด้วยถ้าคุณฟ้ากับเด็กนะผมบอกก่อน นะครับ
คือขอนิดนึงได้ไหม
เนาะ อ่าครับ
ว่าดูอายุขัยตัวเองด้วยคุณแต่ตาดูด้วยจะอยู่อีกกี่วันสร้างแต่ความบาปความชั่วความร้ายเนี่ย ไม่มีที่ทำมาหาแดกเหรอหรือไปหาแดกกับนักกีฬาในองค์กร ทีมชาติไทยนะและฉันคนไทย เจอกันฉันยังไงก็ฉันก็ยังมีสื่อในมือฉันแล้วพวกฉันก็ไม่ยอมให้ทีมชาติไทยที่เขาสู้มาทั้งครอบครัวเพื่อประกาศว่านักกีฬาแล้วไอ้ผู้ใหญ่ในองค์กรนี่ ควร ทำภารกิจได้แล้วนะคะดูอายุไขด้วยหยุดหยุดความชั่วแก่แล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาเข้าไปพบพนักงานสอบสวน
ครับของ
เนี่ย
ครับแล้วไปไปร้อง <coughs> ดูว่าดำเนินคดีกับกับยังไงได้บ้างตรวจสอบได้ไหมแล้วเสร็จปุ๊บแล้วจะดำเนินงานต่อนะครับเพราะคงจะไม่อยู่แค่นี้ครับถ้าทางสมาคมและทางกองทุน
ไปร้องเรียน ตามข้อกฎหมาย
ไม่ตั้งคณะทำงานคืนเงินเด็กไป ก็จะรอให้ถึงที่สุด
ไม่ได้นะ
นะครับนะครับ
ขอให้น้องโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่นี่ตัวเราเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ย
ไอ้แล้วแล้วตรงนี้มาเปิดหน้าแต่ในนี้มาในรูปมาปิดหน้า
ปิดหน้าไว้ก่อน
ก็ดูสิ ว่าเขาทุ่มเททุ่มเทอ่ะ เนี่ยคนแก่อ่ะอยู่ส่วนแก่ชื่นจัก
ไหนชี้อันนี้ผมรูปตัวตัวเองหมดเลยขีดหมดเลยทั้งทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวเราเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมแปะหน้าเลยเปิด
เราตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยจำได้เขียนได้ข่าว
ลูกน้องผม
นึกออกนะ
ลูกน้องผมไม่รู้หรอกมันก็แปะหน้าแปะหน้ามันมันเชื่อเป็นผู้เสียหาย
ครับ
เอาไว้ก่อนพร้อมกัน
ของเราเองนะจะได้ โอ้หน้าตาสวยๆไปปิดหน้าเขาหมดเลย
ลูกน้องผมผิดหมดเลยกลัวโดนคดี
ชื่อชื่อจะให้ใช้จะให้ใส่ชื่อยังไง
ชื่อจริง
ชื่อจริงอะไรอ่ะ
รัชดา
ชื่อจริงนามสกุลจริง
รัชดานักเจริญศรี
รัชดานาเจริญ อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้อายุสามสิบสาม
สามสามขับได้ก่อน ได้เนี่ย พันซีซีเอาอยู่
นั่งอยู่เราเราก็คิดว่าคนนั่งรอรถ
แล้วมาแล้วมาที่สนามมาเล จากมาเลไปไหนอีกเด็กที่ไปไหน ที่มาตีนได้อ่ะ
ได้
เข้าเข้าหน้ามา
ก็สุดแล้วเจ๊
อะไรไม่ได้พวกพวกในวงการรอวันนี้รอกันที่
อ่า เอาไม่ไรเอาไว้ส่งให้ลูกน้องผม
ดูด้วยไล่ตอบ
ไม่ทักอ่ะ
เพราะว่าเสียงมันดังด้วยอะ
อ๋อ